ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test test สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาดูซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้า ตำบลบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมินะครับ พามาดูหมอลำคณะดังนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ ตอนนี้ทีมงานก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็คงเหลือแต่จอ แอล อี ดี นะครับ จอ แอล อี ดี พวกไฟบีมไฟพานะครับ ส่วนเครื่องเสียง ติดกับรถนะครับ แค่ดัมขึ้นนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายนะครับ เช็คภาพและเสียงนะครับ เช็คภาพและเสียง ภาพเสียงคมชัดไหมครับ ตอนนี้จะพามาดูซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ พามาดูเครื่องเสียงหมอลำคณะดังนะครับ พามาดูบริเวณรอบๆ อันนี้เป็นรถทีมงานนะครับ แอล อี ดี แล้วก็ Lighting นะครับ เป็นรถควบคุมภาพและแสงนะครับ น่าจะคุมมันบนรถเลย แบบนี้สะดวกมากเลยนะครับ รอท่านผู้ชมนะครับ สิบท่านเดี๋ยวจะพาเดินเที่ยว อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามห้าสิบหกนะครับ เดี๋ยวจะสี่โมงแล้วล่ะ ท่านผู้ชมก็ทยอยถือเสื่อถือสาดกันมาจองพื้นที่นะครับ ยังเหลือเยอะนะครับ ยังเหลือเยอะ ยังมีพื้นที่เยอะเลยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดู ช่วงก่อนเที่ยงก็พามาดูบรรยากาศรอบหนึ่งแล้วนะครับ มาบ่าย สี่โมง มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดหนึ่ง ใครชอบแนววอเทคนะครับวันนี้ไม่ควรพลาด หมอลำใช้ตู้วอเทคแล้วก็ อเมเจอร์ เอ๊ะไม่แน่ใจ สัญญาณดีไหมครับสัญญาณของ YouTube ครับ นี่มาดูวอเทค มีข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับ เป็นตู้แฝด หนึ่งสองสามสี่ สิบสองใบนะครับแต่เป็นตู้แฝดนะครับ น่าจะยี่สิบสี่ดอก สัญญาณไม่ค่อยดีนะมันกระตุกตึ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 กนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นสัญญาณใหม่นะครับ เดี๋ยวขอขึ้นสัญญาณใหม่อีกรอบหนึ่ง <coughs> อันนี้ขอเป็นแนวนอน ตอนนี้ภาพกระตุกไหมเอ่ย เดี๋ยวขอขึ้นสัญญาณใหม่นะครับ